Dig it.
แขกรับเชิญอีกหนึ่งคู่ของเรานะคะ
อ่ะ ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดี
สวัส
ะสวัสดี
ครับ
ดีครับสวัสดีครับให้น้องแนะนำตัวกันหน่อยดีไหม
ค่ะ แนะนำดีกว่าค่ะคุณพี่
เชิญครับเชิญครับ
แพรวนฤพรกมลฉายแสงค่ะ
ครับผมน้องแพรวนะ
ค่ะ
ผม เข้าบ้านเข้าบ้านทีทัศน์รัตนศรีไทยครับผม
ครับผมเข้าปั้นนี่จะคุณหน้าฟันทิป
ค่ะ ข้าวปั้นนี่อาจจะ เจอบ่อยๆ ใช่
ใช่สัปดาห์ที่แล้วเพิ่งแข่งกับคอดีนไป
ใช่
ที่โดนผสมน้ำอะไรก็ไม่รู้อะ
อืม
อืมอืม
จำได้ป่ะจำได้ป่ะจำได้ไหม
มันแค้นมันแค้น
<laughs> จำรสชาติได้อยู่นะ
อืมขมคอเลย
เออ
ยัง
เราไม่เห็นแพรวมาทำฟันของฟันคลิปกับ่เราบ้างเลย
ใช
ใช่ไม่ได้มาค่ะก็อยู่ต่างจังหวัดอยู่
ยังไม่ได้มา อ๋ออยู่ต่างจังหวัดอยู่ใช่ไหมครับ
อ๋อตอนนี้เรียนที่ไหนคะแพลว
ที่นครปฐมค่ะ
อ๋อศิลปากรเหรอครับ
อืม ไม่น้องน้องเขาเรียนมัธยมพี่
อ้าวเหรออ๋อเหรอพี่แจ๊คขอโทษ
<laughs> เดี๋ยว
พี่แจ๊คนึกว่าหนูอยู่มหาลัยศิลปากรแล้วอย่างนี้
ยังค่ะ
อ๋อค่ะ
อ๋ออยู่มัธยมอยู่
ใช่
อ๋อ
ใช่นี่ next gen นะเป็น next gen ทั้งคู่เลือดใหม่
Next Gen ทั้งคู่ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะได้ดูกันในฮอร์โมนซีซั่น3 ด้วย
ถูกต้อง
ครับ
นะ
ค่ะ
ผม
ครับ
แต่วันนี้ก็มาพูดถึง Frozen Hormones กันซะหน่อยนะคะ
ครับ
อ่า
ก็วีคนี้ก็ดำเนินไปสู่สัปดาห์ที่ 6 แล้ว สัปดาห์ที่ 6 นี้เราไปเที่ยวไหนกันคะ ยังอยู่ที่หิมะหรือว่า
เออมีหนาวหนาวอยู่มะ
จุดเดิมหรือเปล่า
มันก็ ยังมีก็ยังมีหนาวหนาวบ้างค่ะแต่ก็
ใช่แต่ที่หลักๆเราจะไปกันที่เมืองซัปโปโรครับผม
เออซัปโปโรอ๋อในเมืองละ
ในเมืองแล้วเริ่มเข้าเมืองแล้วเริ่มเข้าเมือง
ไปขึ้น อะไรนะ
ไอ้
ซัปโปโร
ซัปโปโรทาวเวอร์
ซัปโปโรทาวเวอร์
ทาวเวอร์
อืม
ขึ้นไปทำอะไรกันน่ะ
ก็แบบดูวิว
มีเกมอีกไหมฮะ
มีครับ
ก็มีเกม
เอามีเกมอีกใช่ไหมครับ
อ๋อซัปโปโรทาวเวอร์นี่มันจะเป็นเหมือน ยังไงอ่ะ
ก็เป็น
ขึ้นไปดูวิวเหมือนเมือง
ทาวเวอร์สูง
อ๋อเป็นดู
ใหญ่ๆเมือง
ใช่ใช่เป็น
วิวแบบ
อื่นแหละใช่ไหม
ดูวิวเป็นเหมือนขึ้นไปสูงๆแล้วก็เห็นแบบว่าทั้งเมืองเลย
ๆใช
เป็นวิวทั้งเมือง
่สวย
ซึ่ง ถามว่า EP 6เนี่ยจะโกงกันเหมือน EP 5อีกไหมฮะ
แหม
จะมีการกลั่นแกล้งกันแบบว่าขนาดนั้นไหมฮะ
หนูว่ามันมีหนูว่ามันมี
หรือว่ามันมีแสดงว่ายังไม่มั่นใจว่ามันมีถูกไหมฮะ
มันต้องมีทุกมันต้องมีทุกเกม
มันต้องมีมันต้องมีทุกเกม
อ๋อมันจะมีทุกเกมเหรอ
สีส้มกับสีม่วงเป็นสีที่ขี้โกงมากๆแบบมันเลยต้องมีทุก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรอะสีเนี้ยก็
อ๋อเหรอเหรอเหรอ
ตอนเพราะสีส้มกับสีม่วงเนี่ยค่ะ
อ้าวมัน เฮ้ยไม่ได้เลย
<laughs>
แสดงว่าต้องติดตามกันว่าดูเด็ดเผ็ดมันไม่แพ้
ใช่
EP 5ถึงแม้ว่าจะไม่มีหิมะแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่
อืมแล้วก็มีกิจกรรมเขาเรียกว่าเป็นเหมือน
เออ
โฟสตาแกรม
activity ใช่ให้น้องๆได้เล่นนั่นก็คือ Firstagram
โฟสตาแกรมค่ะ
ครับ
อ๋อ
เขาบอกว่า Firstagram แบบว่า EP นี้คือจิ้นกันเวอร์
ใช่
ใช่เป็นคู่จิ้น
เป็นคู่จิ้น
ฟินเวอร์
อ่า
อ๋อคู่จิ้นฟินเวอร์จะมา EP นี้เหรอ
ใช
ใช่ค่ะ
่
เหรอครับมันยังไงอ่ะโฟเขาเรียกว่าอะไรนะกิจกรรมเลยนะ
โฟสตาแกรม
Firstagram
โปสตาแกรมครับ
Fostagram อ๋อคือเหมือน Instagram แบบ
ใช่
Frozen
อ่า
เย่
ถ่ายภาพคู่กันอย่างเงี้ย
ใช่
ใช
นะฮะอ๋
อ่าฮะ
่
อพอจะมีตัวอย่างไหมอยากเห็นจังเลยอ่ะหรือว่าต้องรอดู
จริงๆ ถ้าสมมติไล่ตามดูแบบแฮชแท็ก
อ่าฮะ
Frozen Hormone น่าจะเห็นหลายๆ คนน่าจะเห็นช่วงที่ไปเที่ยวญี่ปุ่น
อ๋อ
เพราะว่าเขาใช้แฮชแท็กในการดูไงพี่
อ๋อโอเคแต่ว่าสัปดาห์นี้จะมาเป็นแบบ
อืม
เน้นเฉพาะเป็นพิเศษหน่อยใช่ไหมคะ
ใช่
เป็นคู่
ใช่ใช่
ค่ะก็จะ
จิ้นก็แล้วแต่จิ้นชายชายชายหญิงหญิงหญิงก็มีถูกป่ะ
ครับ
ได้
ใช่
อืม
และจิ้นชายหญิงมีปะเ
อะไรก็
จิ้นชายชายก็มีครับ
ขาเรียก จิ้นชายชายก็มีเหรอ
อืม
มีหมดชายหญิงหญิงหญิง
มีทุกแบบมีครบ
แล้วก็หญิงเอ้ยชายชาย
มีประมาณกี่คู่เอาอย่างนี้ดีกว่ากี่คู่พอนับได้ไหมฮะ
โอ้โหเยอะ
ก็
เยอะป่ะ
ครบอะครบครบทุกคนเลยค่ะ
ก็ทุกคนเลยครับ
คุณ
คือทุกคนต้องถ่ายรูปเหรอ
ทุกคนต้องมีคู่ค่ะทุก
จริงเหรอ
คือกฎของเกมคือว่าคือสมมุติว่าทุกคนต้องเหมือนว่าอ่ะสมมติผมกับแพรวอย่างเงี้ยอาจจะ
คนต้องเป็น
อ่า
ผมอาจจะจิ้นกับแพรวแต่แพรวจะไปจิ้นกับคนอื่นก็ได้นึกออกไหมครับ
ใช่
อ่า
อ่าฮะ
ในอินสตาแกรมตัวเอง
คือต้องเป็นทุกคนเลย
ในอินสตาแกรมตัวเองคือต้องมีรูปถ่ายคู่จิ้น
อ๋อ
ใช่
ว่าเราเป็นคู่จิ้นกับใครอย่างเงี้ยเหรอ
อ๋อ
ใช่แล้ว
อ๋ออ๋อเพราะฉะนั้นก็จิ้นกันกระจายนะครับใครก็ตามที่มาสายจิ้นนะฮะ
นั่น
ค่ะ
อยากจะให้นั่งรอดูหน้าจอกันครับเพราะว่าสัปดาห์นี้คุณจะได้ฟินกันกระจายแน่นอน
ใช่ดูหน้า
ดูดิ
ถ้าดูจากตัวอย่างแล้วก็แบบ
นี่ออนเซ็นถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ใช่
ใช่ครับ
โหนี่
อ่ะอันนี้คือออนเซ็นคนละที่กับที่เคย ดูไปใน EP 4ถูกปะ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
อันนี้จะเป็นมีน้ำแร่
เห็นไหมเห็นไหมแค่นี้ก็ฟินละบางคนนั่งบิดอยู่ที่บ้านนะเนี่ย
อืม
เนี่ยตอนเนี้ยถ้าพอนั่งอยู่ที่บ้านพอฉีกกระดาษแล้วนะ
ทำไมอ่ะ
อ่ะ
ฟิน
นี่
ขาดค่ะ
นั่น
เออแสดงว่า EP 6 จุดเด่นก็คือเรื่องของความจิ้นนั่นเอง
ใช่เพราะว่า
อยากจะไปติดตามกัน
EP นี้น่าจะคนน่าจะแบบชอบเยอะ
ใช่ไหมฮะ จากที่แบบแข่งเกมกันแบบดุเดือดเหมือนแบบ extreme ดูเหมือนแบบ
ดูเดือด ซอฟลง
เราจะ soft ลงเราเหมือนดูช่องกีฬาเราจะกลายมาเป็นดูช่องแบบ ซีรีส์
ใช่เป็นดูเกาหลีญี่ปุ่นนะ
นะฮะ
โหยอันนี้
อืม
อันนี้คือที่ผ่านมาถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
ใช่อ่ะแล้วถ้างั้นลอง
อันนี้คือ EP ที่ผ่านมา
โอ้
พูดถึง
โอ้
โห
อย่างสัปดาห์ก่อนหน้านี้ที่เราเคยไป
โห
ในซัปโปโรเหมือนกันเนาะแต่ว่าเป็นหิมะเนี่ยมันมีเกมเยอะมากนะไม่ว่าจะเป็นเกมแบบเก็บธงสกีเอยหรือว่าจะเป็น
ครับ
Bubble Bump หรือว่าจะเป็นเกม Keep Calm and Carry On เนี่ยเกมอะไรเงี้ยอืม
นี่คือเกม Keep Calm and Carry On เหรอ
ใช่พี่
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
หรือว่าจะเป็นเกมถ่ายรูปอะไรอะ Let me take a selfie อะไรอย่างเงี้ยเกมไหนอะถ้าสมมติเกมที่ผ่านมาน้องๆว่าเกมไหนสนุกสุด
เดี๋ยว
เกมเนี้ยค่ะเมื่อกี้ค่ะคลิปค่ะ
อ๋อ Keep Calm เนี่ยเหรอ
Keep Calm and Carry On
เพราะว่ามันจะแบบ มันสนุกอะแต่มันก็โดนแกล้งแบบเกินไป
ฆ่าฟันกันมาก
เธอ
มีเจ็บตัวด้วยเกมนี้
แพรได้เล่นปะ
โกงกันแบบเล่นแบบโกงกันแบบสุดยอดมือหนูถอดถุงมือแล้วหยิบถือแก้วไว้แล้วก็แบบเอาพวกพี่สีม่วงก็จะเอาพวกสีม่วงกับสีส้มก็จะเอาน้ำแข็งหิมะมาใส่ไว้ตรงในรูแล้วมือหนูก็แบบอยู่
อ่าฮะ
ไม่ใส่ทุกสีไม่ต้องเลย
แล้วก็แบบ
ไม่ต้องมาโบยสีส้มสีม่วงเลย
จะบอกให้ว่าของเรานี่ลงไม่สุดอะคืออยู่ข้างบนค้างอยู่อย่างนั้นแล้วไม่ลงมาอีกเลย
แบบ
อืม
ความโอ้โหแย่มาก
อืม อืม
อืม
สีส้มแย่มากจริง
สีส้มแก้ตัวหน่อยแก้ตัวหน่อย
อ่า
ก็ไม่รู้จะแก้อะไร
แต่เราทำจริง
เพราะภาพมันก็เห็นเนาะ
เออและเกมทั้งหมดที่ผ่านมาข้าวปั้นชอบเกมไหนมากสุดครับ
ของผมชอบสกีครับเพราะว่ามันเอ้ยผมว่าสกีมันแบบว่ามันระทึกใจมากเลยแบบว่าขึ้นไปสูงมากแล้วแบบว่า
อืม
เออ
โอ้โหถลายลงมา
อืม
อ๋อ
สนุกสนาน
อืม
อ๋อ
ข้าวปั้นมีลมไหม
มีครับ <laughs> เฮ้ยแต่จะบอกจะโม้หน่อยว่าตอนซ้อมไม่ล้มเลย
<laughs> อืม
อืม
ตอนซ้อมแต่ตอนจริงนี่ล้มระเนระนาด
อ๋อพูดถึงสกีแล้วก็ไม่พูดถึงออนเซ็นก็ไม่ได้นะ
ใช่
ออนเซ็นเป็นครั้งแรกในชีวิตของเราหรือเปล่าครับที่ได้ออนเซ็นหรือว่าเคยมาก่อนแล้ว
ครั้งแรกเลยฮะของผม
ครั้งแรกเลยเนอะ
คือจะว่าเป็นแบบว่ามาญี่ปุ่นครั้งแรกเลยดีกว่าเพราะว่าไม่เคยมาเลยแล้วก็
อ๋อไปญี่ปุ่นครั้งแรกอ่า
อือฮึ
เป็นไงบ้างครับแช่ออนเซ็นต้องพูดง่ายๆต้องแก้ผ้าหน้าเพื่อนอ่ะเนาะ
อืมแต่ผม
เป็นไงฮะ
ประเด็นหลักเลยเนี่ย
คือปกติแก้ผ้าหน้าเพื่อนไม่เท่าไหร่แล้วอันนี้นั่งแช่อยู่กับเพื่อนด้วย
เออเออเออความรู้สึกเป็นยังไงถามจริง
ตอน <laughs> ตอนแรกเนี่ยผมนี่ผมไม่อยากจะเข้าเลย <laughs> แต่มันมีแบบเฮ้ยท้าวัดกันนะ <laughs>
วัดอะไรวัดความกล้าใช่ไหมวัดความกล้าว่ากล้าเป็น
ใช่ว่าความกล้า น้ำมันร้อนก็ต้องแบบ
อ่า
อ๋อ
ลง อืมครับ
แต่ผ่านไปได้ด้วยดีนะ
ดีดีครับดี <laughs>
ดีนะดีนะดีนะ
<laughs> อะไรอย่างแพรวล่ะคะได้ไปแช่ออนเซ็นปะ
เออแพลวนะคะ เออ
ก็ไปค่ะ
แต่ผู้หญิงไม่ค่อยผู้หญิงจะไม่เหมือนผู้ชายป่ะผู้หญิงเขาจะแบบว่าไม่ค่อยคิดอะไรมากกว่าเรื่องเนี้ยแช่ออนเซ็น
พี่หนูว่ามันคิดกว่านะ
จริงเหรอ
จริงมัน หนูทำใจนานมากกว่าจะเดิน มันรู้สึก
ดูหน้าน้องเขาแบบว่า
<laughs> มันรู้สึกแบบ
ทำไม เธอไปแช่กับใครเธอทำใจนาน
เออเออใช่กับใครใช่กับใคร
ก็ผู้หญิงหมดเลยค่ะก็ไปแยกค่ะแล้วมีเบบี้ไมล์ด้วยน
หมดเลย
อ๋อเบบี้ไม
ะ ใช่แต่ก็แบบก็ผู้หญิงเหมือนกันนั่นแหละแต่คือตอนที่หนูไปยืนอยู่ข้างหน้าคือพอมองเข้าไปแล้วแบบโอ้โหแบบ
้
พี่หนูไม่อยากเข้า <laughs> แล้วหนูก็ต้องเข้าไปลองไงพอลองแล้วก็อยากอีกอยากแช่อีกแล้วพอละ
เออ
แล้วก็ไม่ได้แช่อีกเลยเพราะว่าเข้าเมืองแล้วมันจะไม่มีแล้วใช่ค่ะมันก็
มันจะไม่มีแล้ว
เป็นไงบ้างประสบการณ์แก้ผ้าหน้าเพื่อน
อืม
แก้ผ้าหน้าทุกคนเลยดีกว่า
น่าดูว่า
มันเป็นอะไร
ไม่ใช่ แค่เพื่อนแล้วจะมีเป็นคุณลุงคุณป้าอีกมากมาย
ขอบคุณลุงคุณป้าอีกมากมายด้วย
ใช่เยอะแบบโอ้โห
อื มเนอะต้องมันจะมีให้ดูไหมอ่ะไม่คงไม่มีหรอกเนอะใช่ไหมถูกไหม
ไม่มีไม่มี
ผู้ชายมีใช่ไหมผู้ชายมีผู้หญิงคง
ผู้ชายมี
ถ้ามี
ไม่มี
ค่ะ
ออนเซ็นผู้หญิงเนี่ย
โอ้โห เรตติ้งใช่ไหม
พอไม่ดูนะพอไม่ดู พอไม่ดูอยู่แล้ว
หลายคนทางบ้านตอนนี้จับจ้องเนอะว่ามา EP ไหนไม่มีนะ
ไม่มี
ไม่มีนะคุณผู้ชมมีแต่น้องผู้ชายเท่านั้นนะออนเซ็นกลั่นแกล้งกัน
ใช่ แต่ผู้ชายนี่ดูแต่ผู้ชายนี่ดู
ไม่ดูเลยใช่ป่ะจับจ้องเหมือนกัน
อ้าว
เนี่ยกะว่าจะเดินไปนาดาวขอดูฟุตดิบที่ยังไม่ได้ตัด
โอ้โห โอ้โห
อันนี้ insight นี่ว่า
จะพยายามไงพี่แต่นาดาวบอกว่า
เอ อเออ
ดูอะไรดูอะไรดูอะไรอย่างเงี้ย
แต่เราก็เก็บนะเก็บไม่ให้ดูไม่ให้ดูนะ
ไม่ให้ดูใช่เขาเก็บเขาเก็บตลอด
โอเคแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่ามีแขกรับเชิญพิเศษที่เพิ่งมาจอยด้วยน้องก้าวเหรอฮะ อ๋อน้องก้าวเขาตามมาทีหลังใช่ไหมหรือว่าไง
ใช่ค่ะ
อืมใช่ครับ
ครับอ๋อติดงานเหรอหรือว่า
เออ
พี่ก้าวติดเรียนค่ะ
อ๋อติดเรียนติดเรียนเพราะฉะนั้น
ใช่ครับ
EP นี้ก็จะเป็น EP แรกที่เราเห็นก้าวถูกไหมครับ
ใช่เลยครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อ โอเค
เป็นแบบมาแบบเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
อืม
นะรอดูกันนะใครก็ตามที่เป็นแฟนของน้องก้าวนะครับน้องก้าวก็จะมาจอยใน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
EP 6นี่แหละ
ถูกต้อง
นะครับ
อ่ะถามน้องๆต่อกันหน่อยว่าประทับใจอะไรบ้างในการไปทริปนี้
อืม
ก็หลายอย่างก็คือประทับใจคือได้อยู่ด้วยกันนานขึ้นแล้วก็ได้ทำอะไรร่วมกันนะคะแบบถึงแม้จะโดนเขาโกงอะไรเงี้ยแต่มันก็แบบ
อ่ะ เฮ้ยทำไมมันต้องแบบเฮ้ยเดี๋ยวโดนเขาโกงแล้วเหลือบมามอง
<laughs>
<laughs> คืออะไรคือแบบได้ทำความรู้จักกับเพื่อน
อืม
ใช่ก็
ได้สนิทกันมากขึ้น
ได้เหมือนเล่นกันอะไรเงี้ยค่ะ
อืมซึ่งมันส่งผลต่องานด้วยนะคือมันเหมือนกับว่าเวลาใช่เวลามันเหมือนกับเวิร์กช็อปละลายพฤติกรรมอ่ะคือมันต้องกล้าเข้าหากันกล้าแตะตัวกล้าสัมผัสกันไงคราวนี้กลับมาพอถ่ายปุ๊บก็ลื่นหน่อยใช่ไหมฮะ
ใช่เป็นทีมเวิร์ก ใช่ค่ะ
เออเนาะเอาข้าวปั้นแล้วครับ
โอ้
ประทับใจอะไรที่สุดฮะ
ผมชอบบรรยากาศที่นั่นนะรู้สึกแบบว่ามันดีมันจะ
อืม
มีตอนแบบหลังๆจากนี้คือเขาจะพาไปวัดพาไปอะไรเงี้ยแล้วแบบโอ้โหดีมากเลยแบบมันเหมือนมันเป็นบรรยากาศที่แบบ
อ๋อ
หาไม่ได้ในที่แบบที่เราจะเห็นในทุกทุกวันนึกออกมา
อือฮึอือฮึ
ทั้งแบบว่าบรรยากาศสบายทั้งหลายอย่างอ่ะมันเดี๋ยวให้รอดูในรายการด้วยดีกว่า
โอเคโอเค
อ๋อ
อากาศดีทุกวัน
เออใช่อากาศดีทุกวัน
อากาศดีทุกวันแล้วแบบเหมือนกับว่าได้ใช้ชีวิตแบบมันไม่ใช่ในเมืองไทยมันเนาะมันเกิดมา
ใช่มันแบบ คนมัน
มันสวยด้วยอ่ะแบบว่ามันเป็นแบบ
แบบมันดูเรียบร้อยมาก
อืม
อืม
เนาะอ่ะโอเคเดี๋ยวรอดูกันกันแล้วกัน
ใช่ค่ะ
นะครับเอาฝากกันหน่อยฝากกันหน่อย
ใช่ค่ะ
นะครับ EP 6 เชิญเลยฮะให้น้องแพรก่อนก็ได้ครับ
วันอาทิตย์นี้แล้ว
ก็ฝากเชียร์ทีมอ้อยๆด้วยนะคะ
เฮ้ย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 
<laughs> เอาทีมเดย์ขึ้นก่อนเพราะว่ายังไงก็แบบไม่มีหน้าเสียเพราะยังไงก็ชนะ
เอ
อ่า
แล้วก็ชนะด้วยการที่แบบไม่ขี้โกงใสๆเลยค่ะ
อ
อ่า
แล้วก็ฝากติดตามทุกคนด้วยแต่อ้อยๆต้องที่หนึ่งเท่านั้น
เอ
เออ
อจ้า อ่ะข้าวปั้นได้เวลาแล้วยังไง
มันไม่ใช่ความจริงหรอก <laughs> ก็แน่นอนเลยสารส้มนะครับ
เออยังไงดีครับ
เตรียมตัวรอดูได้เลย ยังไงแน่ใจว่าที่หนึ่งที่หนึ่งแหม
สารลมก็ที่โหลที่โหล
เฮ้ย เดี๋ยวรอดูดีกว่าเป็นยังไง
ครับผม
ครับ
อ่ะโอเคค่ะ
นะ
ครับ
ก็ช่องวันนะคะ 10โมงครึ่งนะคะแล้วก็
ครับ
GTH on Air ตอน 2 ทุ่ม
ครับผม
ก็ติดตามกันได้นะคะกับน้องๆ
จ้า
Frozen Hormones นะคะทีมว้าวุ่น0องศา EP 6 นะคะ
โอเคครับ ครับผม วันนี้ก็ต้องขอบคุณด้วยนะครับน้องข้าวปั้นนะครับแล้วก็น้องแพรนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบ
ผม
ขอบคุณ
คุณครับ
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับเดี๋ยวมาเยี่ยมกันบ่อยๆนะ
มา
ถูกต้องค่ะ
เฉลยหน่อย Facebook Comment ครับเชิญพอดก่อนเลยเดี๋ยวพี่แจ๊ค ขอหาก่อน
Facebook Comment ของพอสนะคะ
อืม
พลังอะไรที
อื
่
ม
จะมีนะคะก็
อืม
ในเมื่อทุกคน พยายามที่จะผลักดันให้ฉันมีพลังนี้ฉันก็จะเลือกนะคะ
อ่าฮะ
พลังปลีน่องพิสดารฆ่าคนง่ายด้วยปลีน่องเอาปลีน่องรัดคอขยับสองทีตาย
เออจะให้ซูมไหมล่ะ
อย่าเลยเนาะ
เออพลังเนี้ยมีจริงนะ
บางทีก็ เออ
ใหญ่มากเลยล่ะ
งานไง
พยายามกลุ่มเนาะ
นะนะนะ
เออ เอาของเราเอาเฟซบุ๊กคอมเมนต์ที่ให้กำลังใจกันหน่อยยกยอปอปั้นพลังอะไรก็ได้ที่ทำให้รายการนี้เรตติ้งพุ่งกระฉูดไป3ล้านปีแสงขอบพระคุณมากครับ
ค่ะ เย้ ยินดีด้วยนะคะทั้งสองคน
อ่ะ รับรางวัลของเรากันไปวันนี้ขอบคุณเสื้อผ้าจากแก๊ปด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เสาร์อาทิตย์นี้โปรแกรมเพียบเลยเนาะ
ใช่วันเสาร์ก็มารีวันอาทิตย์ก็ Frozen
โอเคเรามีนัดกัน2วันเลย
ใช่ค่ะ
นะครับส่วนจันทร์ถึงศุกร์หน้ากลับมา5วันครับเวลาเดิม6โมงถึง2ทุ่มเจอกันกับ GANG 'MENT ทั้ง5วันนะครับสัปดาห์นี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Dig it.